กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดมินช่องเพชรเบรกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่นี่เลย สมสายสี่นะฮะศาลายานะครับ มีขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านนะฮะ น่าจะขบวน2อะไรเนี่ย257หรือเปล่านะ257นะครับ กำลังออกสถานีศาลายา มาโน่นแล้ว มาแล้วนะครับ257นะเพราะ255กับ43ไปแล้วนะครับมาไม่ทันนะ เป็นอัลสตอม MTU 4136ผ่านซุ้มสาย4นะครับ เป็นรถธรรมดาที่257ธนบุรีน้ำตก มีคนมาถ่ายด้วยนะ ฝั่งโน้นนะครับ ต่อกันเลยนะครับ แป๊บเดียวนะเมื่อกี้เองเป็นขบวน ด่วนพิเศษทักษิณนะ3846เป็น สายหลักหนึ่งเดียวที่วิ่งนะฮะแต่ต้นทางที่จังหวัดพัทลุงนะครับ มาแล้ว QC เช่นเดิมนะด่วนพิเศษนะครับ QC 5212กำลังเข้าสถานีศาลายานะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่38และ46สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์แต่วันนี้ต้นทางแค่ที่สถานีพัทลุงนะ เพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเอง มาท่วมซะทางขาดเลยนะฮะที่หาดใหญ่นะ 9:03 นะฮะ เป็นรถธรรมดาที่260จากน้ำตกนะครับ อยู่ตรง จุดตัด สาย4นะศาลายา อันซ่อม MTU ครับผม4108โอ้ยังซิ่งเลยนะ ผ่านซุ้มสาย4ครับผม รถธรรมดาที่260จากน้ำตกปลายทางธนบุรี ต่อกันเลยครับ 9:09 น.นะ เป็นรถ สินค้าห่อวัตถุด่วนนะ ขบวน986นั่นเองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพ เดินแค่พัทลุงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทางขาดนะ เป็น GA นะครับ ยังไม่เห็นหมายเลขนะ มีเขี้ยวนี้4539โอ้ โอ้โอ้โอ้ ผ่านซุ้มสาย4ครับ รถสินค้าห่อวัตถุด่วน ที่986เดินแค่พัทลุงนะฮะ เพราะน้ำท่วมนั่นเองนะ จอดศาลายา ตอนนี้เราอยู่ที่ ชานชาลาที่3นะสถานีศาลายานะครับผมย้ายที่กันนะครับ 9:18 น.นะเป็นรถธรรมดาที่261 261ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์ ทำขบวนโดยรถจักร GA 4531 บชส.ควีนแลนด์นะ เตาอบ ดีๆนี่เอง แต่สัญญาณปล่อยนะครับขบวนรถธรรมดาที่261ปลายทางสวนสนนะ TS 4531ผ่านซุ้มสาย4นะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขบวนต่อไปนะครับ 11:52 น.นะ เป็นรถฟีดเดอร์นะครับ 1115 จากธนบุรี พ่วงสั้นๆนะครับ2คัน คลิปที่แล้วผมก็เพิ่งนั่งไปนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ 1115 ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไป
ปล่อย 1115 ครับออกศาลายา ปลายทางนครปฐมนะครับ ผ่านซุ้มสาย 4 นะ12:18 นะฮะเรา ย้าย location เล็กน้อยนะมาอยู่ด้าน ทิศเหนือสถานีศาลายานะมารอรถสินค้าที่726นะครับ ท่าม่วงไปทาง IC ลาดกระบังนะฮะ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านสถานีศาลายาแล้วก็ผมที่ยืนอยู่ตรงนี้นะ มาแล้วผ่านซุ้มสาย 4มาแล้วนะ อันสตอมนะครับยังไม่เห็นหมายเลขนะ เครื่องแคทนะครับ 4214ผ่านศาลายาครับรถสินค้าที่726นะ ท่าม่วงปลายทางไอทีลาดกระบัง อันซ่อม4214อย่างไวเลยนะ12:36 นะฮะเป็นรถ สินค้าหอวัตถุด่วนที่985นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ สุไหงโกลกไม่ใช่กรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ สุไหงโกลกแต่เดินแค่ ถึงพัทลุงนะฮะเพราะว่าน้ำท่วม โอ้เสียงนุ่มมากเลยนะ อันซ่อม MTU 4113จอด รับพัสดุที่สถานีศาลายานะ 13 นาฬิกาตรงนะฮะขบวนรถที่จอดอยู่ที่สถานีศาลายานะฮะ <laughs> หลายคนคงจะสงสัยนะขบวน252ไปไหนนะฮะ ก็อยู่นี่นะครับเพราะว่าล่าช้ามา180 นาทีนะก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะ เพิ่งถึง ศาลายานะฮะปกติก็ประมาณ10 โมงนะ ตอนนี้บ่ายโมงนะ มาแล้ว ทางสถานีปล่อยมาแล้วนะครับขบวน252นะ ต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ ปลายทางธนบุรี ที่ล่าช้าไปด้วยก็คือ ขบวน251นะ ที่ใช้ริ้วเดียวกันนะ ซวยเลยนะวันนี้
ล่าช้ามา170ล่าช้าตามไป วันนี้
กัปตันอันนะครับโอ้โหนึกว่าใคร กัปตันอันอีกเช่นเคยนะธีรพงษ์นินประดับนะครับ หน้าเคร่งเครียดมาเชียวนะ แกยังมีอารมณ์โบกมือให้อยู่นะล่าช้าขนาดนี้นะครับ มาแล้วครับ ริ้ว1115ที่ผ่านไปเมื่อเช้านะ โอ้ ผ่าน ซุ้มสายซีครับผม รถฟีเดอร์1116จากนครปฐมปลายทางธนบุรี เข้าจอดสถานีศาลายา14:12 นาทีนะครับ รถธรรมดาที่251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ก็ล่าช้านะเพราะว่าขบวน252ล่าช้านะครับ อันสตอม 4207ผมก็ลืมดูรถจักรที่พ่วงมาหูไปนะฮะ เอาไปคืนเพชรบุรีหรือเปล่า น่าจะมีความเป็นไปได้นะ ผ่านซุ้มสาย4ครับรถธรรมดาที่251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ 14:36 นาทีนะ เป็นรถธรรมดาขบวนที่259ธนบุรี น้ำตก โอ้ วันนี้ได้คุณปู่เลยนะ หน้าดำมาเชียวนะ4023นะครับคุณปู่ ผ่านซุ้มสาย4ครับผม คุณปู่4023ทำรถธรรมดาที่259ธนบุรีน้ำตก ย้ายฝั่งกันบ้างนะครับ 14:46 นาทีนะ เป็นรถฟีดเดอร์นะฮะ1117จากนครปฐมไม่ใช่จากธนบุรี ปลายทางนครปฐมครับ ผ่านซุ้มสาย4ครับ1117ปลายทางนครปฐม รถฟีดเดอร์นะ หรือที่บางคนเรียกว่ารถซอยนะ สาย4นะขบวนสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปแล้ว เป็นรถซอยนะฮะ1118 มานะฮะก็ริ้ว1117เช่นเดิมนะฮะ เข้าสถานีศาลายา วันนี้เราก็ปิดท้ายไปกับขบวน1118นะฮะรถพิเศษชานเมืองนะฮะ นครปฐมธนบุรี ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินช่องเพชรบุรีนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ